ชมบรรยากาศธรรมชาติ ยามมื้อเช้าแดดอ่อนๆ ออกกำลังกายมา ก็มาชมบรรยากาศบริสุทธิ์ ป๊าด บรรยากาศยามมื้อเช้าบริสุทธิ์ปลดปล่อง มาชมวิวธรรมชาติกันครับ สวยงามมาก ตะเว็นตกน้ำขึ้นน้ำยามมื้อเช้า <laughs> มันก็มีความสุขดี อากาศก็บริสุทธิ์ ชมวิวธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ โอ้ แพสะดุ้งใหญ่ พู้น ไสล่ะ เสียงนกกาเว้าฮ้อง โอ้ จอบหาบ่เห็น จักฮ้องอยู่กกไม้กกใด ฮะ พู้นล่ะ พู้น ยินเสียงวอกวอกวอกอยู่ นี่คืออากาศยามมื้อเช้าบริสุทธิ์ ส่องเบิ่งแพสะดงใหญ่กันนะ อยู่ไกลแท้ พู้น แต่ละ โอ้โห ซูมมาใกล้ๆ มันกันนะ นี่หั่นปลาบ่อนนี่บุ้มอันนี้ โอ้ ถ่ายบ่ทัน มาพ้อทีมจักรยานพอดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย มา
ครับ โอ้ นึกว่าผู้บ่าวที่ไหนได้ ผอ.สมาน <laughs> โอ้ ครับ มาเจอแล้วขอสักภาพหน่อย พอดี สวัสดีครับ อ๋อ มีแต่คนสวยๆ นักปั่นวังคำชัยนี่สุดยอดเลย พอดีกำลังชมวิวอยู่ นักปั่นวังคำชัยมาจากไสครับ ไปฮอดไสมาครับเมื่อกี้นี่
ก็ปั่นวนจากวังสามหมอไปที่อำเภอคำม่วงครับ
โอ้
วนไปแวะพักทานดื่มกาแฟสักนิดหนึ่งแล้วก็วนกลับมาที่นี่ครับ
โอ้โห
สุดยอดค่ะ ปั่นไปกินกาแฟ 40 กิโลค่ะวันนี้
โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ค่ะ ขออนุญาตถามชื่อครับ
ผม ผอ.สมานครับ
อ๋อ
คุณนายอ้อย
อ้อยอัชราค่ะ
อ้อย
คุณนายกุหลาบครับ
โอ้โห สุดยอดเลย โอ้
เป็นนักปั่นชาววัง ทีมวังคำชัย วังสามหมอค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห พอดีข้อยบ่ได้ไปนำหมู่ กำลังมาถ่ายวิวอยู่ มาพอดีครับ ว้าว ขอบคุณมากครับ